โอ้โห อุนไนเอเมรี่ว่ายังไงตอนนี้หนักซะแล้วนะครับ แอสตันวิลล่านำก่อนแท้ๆเจอแมวดำซันเดอร์แลนด์สิบคนตามเจ๊าหนึ่งประตูต่อหนึ่ง อุนไนเอเมรี่ครับท่าทางอาการหนักครับจากด้านของมาดาว่าเจ้าถิ่นเนี่ยโดนไล่ออกตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วจากด้านของแมตตี้แคชครับมาตะบันประตูแรกของซีซั่นนี้นะขึ้นนำเลยครับโอ้โหแต่ดันโดนวิลสันไอซิดอร์ครับ จิ้มตีต่อเสมอให้กับทางซันเดอร์แลนด์ที่คนน้อยกว่าเจ้า หนึ่งหนึ่ง แบ่งไปทีมละแต้ม มาดูกันหน่อยนะครับแอสตันวิลล่าที่ยังไม่ชนะเลยในพรีเมียร์ลีกครับแถมยังยิงไม่ได้อีกต่างหากครับวันนี้ให้ทางอีแวนกิตซองนะครับเป็นกองหน้าตัวเป้าขณะที่เจรอนซันโชแล้วก็ฮาวิเอเลียตเนี่ยรอโอกาสบนมานั่งสำรองทางด้านของแมวดำซันเดอร์แลนด์ผลงานดีเกินคาดนะครับทางด้านของไอซิดอร์ครับยืนตัวสูงโดยมีทางด้านของเลเฟแล้วก็ทางด้านของเตาบี้คอยสนับสนุนด้านหลังนะครับตันบี้ครับพาบอลมาทางกราบขวานะครับก่อนครอสก็มาที่เสาแรกให้กับไอซิดอร์เนี่ยวิ่งมาเบียดกับคอนซ่าแล้วก็ได้ขึ้นโขกครับทำให้บังคับบอลไม่ดีก็มีคอนซ่าเบียดอยู่ด้วยนะมันก็เลยออกหลังไป แอสตันวิลล่าเกือบได้ประตูเลยครับจากฟรีคิกของแคชนะครับเปิดเข้าไปแล้วโรเจอร์เนี่ยหนุนมาให้ทางด้านของเกตซองจับก่อนยิงหน้ากรอบหกหลาไปติดเซฟของรูฟนะครับบอลกระดอนมาเข้าทางวัตกินพยายามซ้ำก็ล้ำหน้าไปแล้ว และแล้วครับมีใบแดงเกิดขึ้นครับโอ้โห วี อาร์ มาเช็คจังหวะนอกเกมที่มานาว่าเนี่ยเตะบอลไปแล้วโดนแคชเนี่ยมาแถมแล้วจังหวะล้มเนี่ย ไปเหยียบขาใส่แคชนะครับผมโอ้โหล้มลงไปผู้ตัดสินก็ตัดสินใจแจกใบแดงไล่ออกไปนะ คอนซ่าครับวางยาวเข้าไปในกรอบเขตโทษครับจากด้านของรูฟนะชกออกมานอกกรอบแล้วบูเอนเดียเกี่ยวได้ก่อนพยายามยิงไวก็ยังกดไม่ลงข้ามคานไปอีกครับ มาต่อกันครึ่งหลังครับแอสตันวิลล่าได้ลุ้นทำประตูก่อนในครึ่งหลังเป็นจังหวะที่จอห์นแม็กกินครับได้สองหน้ากรอบเขตโทษแต่กดไม่ลงนะบอลข้ามคานออกไป ซันเดอร์แลนด์แมวดำน่าได้ประตูขึ้นนำครับจากจังหวะต่อเนื่องครับของลูกทุ่มไกลของมูคิเอเล่ดีดมาให้ทางด้านของอันเดเรเต้เนี่ยพุ่งโขกบอลผ่านมือมาร์ติเนสไปแล้วครับแต่ไปชนคานอย่างจังแล้วตกลงมาไม่ผ่านเส้นแต่มุมของแมวดำซันเดอร์แลนด์โอ้โหถือว่าโยนยาวเข้าไปทางเสาไกลครับทางด้านของฮุมโขกกลับมาแล้วทางด้านไอซิดอร์เนี่ยพยายามดีดส้น โอ้โหก็เป็นลูกหลังนะแต่บอลเนี่ยไม่ตรงกรอบนะครับ ประตูแรกของซีซั่นของแอสตันวิลล่ามาแล้วครับเป็นการตะบันไกลนอกกรอบยี่สิบห้าหลาของแคชนะครับบอลพุ่งตรงกรอบนะรูฟปัดไม่พ้นครับบอลเข้าประตูไป หนึ่งศูนย์ ชาก้าเนี่ยเกี่ยวบอลได้ก่อนลากหาช่องยิงด้วยซ้ายหน้ากรอบเขตโทษแต่บอลเนี่ยไปเข้ามือของเอมี่มาร์ติเนสครับ และแล้วไม่ทันไรครับแมวดำซันเดอร์แลนด์โอ้มาตีเสมอได้ครับกามาร่าเนี่ยมงเคลียร์ออกมาไม่ขาดครับบอลมาถึงชาก้าโขกตั้งมาให้ไอซิดอร์วิ่งเบียดกองหลังมายิงผ่านมาร์ติเนสเข้าไปกลายเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ชาก้าครับมัวช้านะครับไม่เตะทิ้งแล้วโดนโดนโดนจิ้มอ่ะโดนไล่มาของทางเอเลียตเนาะ อ่าเอเลียตก็วางเท้าแปรด้วยซ้ายแต่บอลหลุดเสาไปแบบฟุดวิด โอกาสทองของแอสตันวิลล่าครับเจดอนซันโชเปิดจากขวาไปเข้ากลางโอลิวัตกินกระโดดขึ้นโขกครับแล้วโขกไม่โดนครับบอลหลุดเสาสองไปอย่างน่าเสียดายแล้วหลังจากนั้นนะครับโอลิวัตกินได้หม่งจ่อๆก็ไปเข้ามือของรูฟครับแต่มีธงล้ำหน้ามาด้วย หมดเวลาการแข่งขันวันนี้ครับแอสตันวิลล่ายังไม่ชนะใครบุกมาเสมอซันเดอร์แลนด์ที่ตัวผู้เล่นน้อยกว่าตั้งแต่ครึ่งแรกหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ โอ้โหอาการหนักเลยนะแบบนี้จะด้านของ อูนายเอเมรี่นะครับเอายังไงดีครับเนี่ยโอ้โห จากด้านของนิวคาสเซิลก็เจ้านะเจ้ากับบอลหมัดนะครับทำอะไรกันไม่ได้เหมือนกันคู่นั้นครับจบกันไปฝั่งละคะแนนครับศูนย์ประตูต่อศูนย์เจ้าทั้งสองคู่เลยนะครับเจ้าทั้งสองคู่เลยนะครับทั้ง วิลล่ากับทางซันเดอร์แลนด์นิวคาสเซิลกับบอลหมัด เดี๋ยวรอดูคู่ดึกนะครับวันนี้อาร์เซนอลกับแมนซิตี้จะเจ้าหรือใครจะชนะเดี๋ยวมารอดูกันได้เลย